อยากใส่เขาไว้แล้วเขาไปเตะหน้ามึงทีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยสันทำกูเป็นอีกล่างหนึ่ง
Connected.
จอแดน
Channel switched.
โดดถีบสองตีแล้วกูก็เก๊ก
เออเทรดเซฟดิ
แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยสันทำกูเป็นอีกล่างหนึ่งไอ้เหี้ยหอสันยิ่งกว่าสเปอร์ไซยาใครหน้าไหนกูก็จะไม่ไหวหน้าฆ่ามึงตายเป็นยิ่งกว่ายา
trading เซฟเกิดเต่าตาดิ
ตีเอาไว้ที่บนใบหน้ากูปล่อยพลังคือเต่าเหมือนกับโกคูเดสกูกระแทกจนกระโหลกพวกมึงยุกเงินและทองของที่แพงๆมึงยังหามาได้ไม่เท่ากู yeah ดาร์กสันเลยนึกว่าดีซี่ yeah หลีกไปเวลามึงซี
ยังไม่หลุดยังไม่หลุด
ใครบอกว่ากูไม่มีดี yeah
เฮ้ยเซฟเกิดแล้วขึ้นมาเต่าตาดิเฮ้ยรับให้หน่อย มาตัดโชว์เด็ก มึงมีตี้แล้วมึงจะกดทำไม โอ้ ปิดชื่อด้วยปิดชื่อด้วย ปิดชื่อด้วย ไอ้เหี้ยเบมันอยู่คนละคิวมึงอ่ะ ไอ้ก้าวไอ้ ฮะไอ้เหี้ยเบมันเป็นตัวเสียบ รอคนเดียว
เขาแบบเสียงดังๆฟังแล้วแบบแน่นแหมถ้ามึงล้มแล้วนะมึงแนบกับพื้นนะแต่ว่าเคนส้นตีนให้แบบแม่นๆเห็นมึงโชว์เฟี้ยวอยากเดี่ยวอย่าแพร่มเห็นมึงโชว์พาวเรากับหมาแต่มึงแง้มรามคมคมคุณภาพ
มาจ่อวับเราปิดชื่อด้วยปิดชื่อด้วยจ่อวับนะ
ใส่จอแดนไปย่ำหน้ามึงจังเจอกันต่อหน้ามึงใหญ่เพื่อนมึงบังนะตัวกูเล็กกว่าแต่รอหน้า
ปิดชื่อด้วยนะ
ไงเฮ้ยเงียบดิ
จอดด้วย
มึงจังเห็นมึงอยากเกิดเดี๋ยวกูจะเป่าให้ดับขอแค่ทีเดียวสัญญาจะเอาให้หลับแบบว่าคาตีนกูไม่มีซีนให้
ไอ้เหี้ยเสียบไม่ได้เว้ยก้าวแม่งกดกูไอ้สัตว์เดี๋ยวค่อยไปเสียบทีเดียว รอจ่อไว้นะ เดี๋ยวไปพร้อมกันเลยวันนี้ จ่อไว้แล้วมาเข้ามาหน้าวับอ่ะ
อยากใส่ช้างยาวพี่เข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยาก
เออเข้ามาหน้าวับดิเข้ามา ไปซ้ายล่างนี้ซ้ายล่างนี้มันน้อย ซ้ายล่างนี้ ซ้ายล่างนี้ ไปฟังกลมล่างเลยหันมากลมล่างดิ ทางขวาล่างอ่ะทางขวาล่างอ่ะแทง อันนี้แทง ปิดไว้ไม่ขึ้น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  เอาแสงดิ แทงไปฟัง ฟัง แทง ไม่ต้องลงอันนี้แทง3 2 1ขึ้นเลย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 ขวาล่างอ่ะ
Buddy joined your channel.
แทง ไม่ต้องด่านะแทง มันลงมาอีกขึ้นมาขวาล่างอ่ะเร็วๆขึ้นมาเลยขวาล่างอ่ะ ขึ้นมาขึ้นมาฟัง เนี่ยมันขึ้นอีกเนี่ยเฮ้ยเตรียมขวากลางเลยขวากลาง ขวากลางเลยแทง ขวาบนเฮ้ยฟังกลมสามเลยกลมสามเลยกลมสาม เลเซอร์เลเซอร์เนี่ยเอาดิเอาดิเอาดิ กลมล่างเนี่ยทางขวาล่างวิ่งมาเลย ขวาล่างดิ เจอเอาดิแทง
เอาไงกันเนี่ยวะเอาไงดีวะ
ไม่ต้องด่านะ แทง มันพันกันนี่หว่าแทง
ก็ขอผม flip flow flow ก็เริ่มจะ flip หัวก็เริ่มจะทริปยังไม่เมาเอาเฮนนี่อีกสักกระซิบสักกระจิบคิดถึงนักร้องไทยแล้วกูอยากจะ rip ให้และซิบเพราะมันน่ะลาวเหมือนกระติบว่าไงเล็บมึงรอคอยออยขมิบตาขยิบขอให้รัวยิบรัวยิกรัวเด็กพวกมึงนะโคตรจะซิกยืนเต้นตูดบิดโคตรสลิดอยากเป็นตูดแค่คิดก็โคตรจะผิดไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงไม่ได้แม้แต่เถียง10คนเดินเรียงกูจะสับเหมือนหมูบนเขียงวัดกับไฟในตะเกียงก่อนขึ้นเตียงไอ้พวกชั้นต่ำมึงไม่กำโดนกูตบหัวเอียงเปรี้ยง
เอาดิ แทง ฟังขวากลางดิ ขวากลางดิ ขวากลางดิ ขวากลางเลย ขวาบนดิขวาบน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  ขวาบน ฟัง ขวาบนก่อนฟัง เด็กกลางนี้เด็กกลางนี้ สายกลาง
แตกเป็นเสียงพวกมึงเดี้ยงกูไม่เลี้ยงจะเทียบ
แทง
skill กันมันไม่ได้ใกล้เคียงเล่นกับ
มาเลยสายกลางอ่ะมาเลยไม่ต้องสนใจ
AA นะโคตรจะเสี่ยงกูเปล่าลำเอียงคำแนะนำที่ดีคือพวกมึงควรจะเลี่ยง
ฟัง สายบนสายบนกลับมาสายบนกลับมาสายบนไม่ลง
เมาชิบหาย
กลับมาสายบน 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 แทง เฮ้ยแต่เดฟดูอ่ะเดี๋ยวกูเล่นเหลี่ยมนะรอแป๊บนึง เฮ้ยกลมมากงดิขึ้นมาขึ้นมากลมมากงดิ กลมมากงดิแทง
Who the fuck am I? DAY when you see me
เอาดิ เฮ้ยฟังกลับมาสายบน กลับมาสายบนสายบนไม่ต้องลงสายบนไม่ต้องลงเอาดิแทง
be on your knee กูอยู่ตรงนี้ โชว์ความเก๋าเก๋าเว้ย ทำให้มึงหนาว
เอาดิแทง
บาวาว with the mass
ไหลลงเลยไม่ต้องด่านะ
how กูนะบ้าบ้าซาซากูนะห้าวห้าวล่าล่าพวกมึงมาฆ่าฆ่าด่าด่าเสสวะวะ
ไอ้อาร์ตไม่ต้องพิมพ์เลยนะ เฮ้ยฟังเข้ากงดิ เฮ้ยเพื่อนตายไหนวะ
วะ กูนะหายนะนะอะไรวะ
กงดิ
wanna fuck with me motherfucker can't fuck with me motherfucker
แทงเลยแทง เลยแทงเลยไม่ต้องให้มันเสียบ เฮ้ย เฮ้ยฟั
User in your channel timed out.
งกลับมาสายบน
Take you out out I'm your nightmare เห็นกูในฝัน มึงต้องหันหันตื่นนี่ของจริงเว้ยกับความห้าวไม่ใช่ฝันเว้ยย่างสามขุมมาเสียสามมุม
มาสายบน กลับมาสายบนเลย สายดูดิ
No matter us don't fuck with us.
ฟังสายกลางดิสายกลางดิ กลมสามเลยกลมสามเลยกลมสามแล้วเนี่ยแทง เอาที่ชนเนี่ยเอาที่แทงเฮ้ยเยอะอยู่เนี่ย เอาที่แทง เออกลมสามเลยลงมา เอาที่แทง เออตัดไปเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบกลมสามก่อน เออเอาที่ตัดไปแทง เฮ้ยตัดดิกลมสามอ่ะแทง ตัดไปก่อน เออเอาดิแทง ตัดไป เอาดิแทงเนี่ยเอาดิไม่ต้องให้มันเฮ้ยหลังซ้อนว่าเกิดหลังซ้อนหลังซ้อนหลังซ้อนเกิดวินเนอร์มันพันกับไอ้พวกผักกาดนี่ว่าเกิดมา
User entered your channel.
เนี่ยมาเกิดมา เมื่อกี้ลงเมื่อกี้ลงพลาดไอ้เหี้ยเกิด ไม่น่าเลี้ยวตรงนั้นเลยเหี้ยเมื่อกี้เราเลี้ยวผิด มา เลี้ยวผิดมุม ไอ้เจมอยู่ไหนเกิดออกมาดิ ไอ้เจมไม่เต็มเกิดนะอยู่ SG ทุกคนดูเจมนะ เจมอยู่ SG ครับ ใช่เหรอจอวับมาเฮ้ยวันนี้มันสอนเราเนี่ยเอจีเนี่ยจอจอจอ จอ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  จอจอ เออจอจอจอไปดิจอไปดิไอเจมส์วับมาดี ปลาละอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ยอยู่ไหนไม่มีที่กดหนึ่งนี่เดี๋ยวกูรับให้ไอ้จอก่อนเดี๋ยวผมรับแล้ว ฟัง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 หน้าวับดิหน้าวับดิ เออหน้าวับใจเย็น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 ใจ ไอเจมส์วับผิดตัวแล้ว ไอเจมส์วับ หน้าวับมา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 เงาแสงดิ เงาเงาเงา ฟังกลมล่างเนี่ยกลมล่างแทงเลยกลมล่างแทงเลยแทง เอาดิแทงวินเนอร์เนี่ยข้างหลังเนี่ยแทง เอาดิแทงเฮ้ยฟังฟังฟังสายล่างโยกมาสายล่าง สายล่างดิแทง ฟังฟังสายกลางเลย ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไอ้พวกเศษน้อยๆไม่ต้องเอา ฟังฟังฟังในกลางดิในกลางดิข้างหลังเนี่ยตีหลังเนี่ยหลังเนี่ยเอาดิแทง เนี่ยมันวิ่งมาพอดีแทงสวยเอาดิแทงเออ เฮ้ยฟังฟังฟังถอยมาสายกลางถอยมาสายกลางถอยมาสายกลางให้มันตีกันเองก่อนถอยมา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  ฟังฟัง3 2 1มาทางใดกลางดิทางใดกลางดิ เอาดิแทงเออเนี่ยชนพอดีเนี่ยเอาดิแทง เอาดิแทงเออโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่เมื่อกี้
มันพยาค่ะ มันพยาค่ะ
ต่อต่อ ไอ้ก้าเดี๋ยวรอไอ้ก้าเดี๋ยวเราไปทีเดียวเสียบทีเดียวก็ได้รอแป๊บนึง เข้าหน้าวะมา เออเข้าหน้าวะมา เข้าหน้าวะมา เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเลยหน้าวับอะ
มากูแบบ
เดี๋ยวกลับแล้วอีกแป๊บนึงหน้าวับมา เฮ้ยซ้ายล่างดิ
คลิปลุกเลยสัตว์ไอ้หลายๆอย่างที่กู
เข้ามาดิหน้าวับอะเดี๋ยวแดงให้ซ้ายล่างดิ
ไม่ใช่ว่ากูจะรู้สึกดีไปทั้งหมดเลย
ซ้ายล่างดิ
กูก็รู้สึกแย่นะยัดแม่
ซ้ายล่างเลย
เลยกูเครียด
ฟัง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 
บอกได้เลยว่ากู
เออ
คนโคตรเลวทำความรู้สึกของเธอ
เฮ้ยฟังเฮ้ยฟังกูดีๆนะฟังกูดีๆนะกูจะโยกนะ เฮ้ยกลมล่างหน้าวับดิ
และไอสัตว์โคตรแรงมันมีอีกหลายคนที่กูนั้น
อันนี้เฮ้ยขวาล่างเลยขวาล่างเลย ขวาล่างเลย เออมาเลยขวาล่างอ่ะขวากลางเลยขวากลางเลยขวากลาง อันนี้แทง
ไอ้เหี้ย
อันนี้หมัดอ่ะ เออดีแทง เอออันนี้แทง อันนี้ในกรงอ่ะ
ขวาล่างมีขวาล่างมีขวาล่าง
อันนี้ เกิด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 มาส้ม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  เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดดขนาดสองข้างเลย
ไหลก็พร้อมกับ
ไม่เป็นไร
มาส้มมาส้ม
มีดมาแทงใจตัวเอง
ไอ้ฟัง
ใจจะตัวซีดเรื่อง
ไอ้เอจีเลยกลับเอสเลยใครได้แดงแล้วกลับเอสเลย
เกินไปหน้ามึงเก็อย่างเหี้ย
เอจีเซฟเกิดเลย
เกินใคร
เอาใหม่เหี้ยเมื่อกี้มันตอนเยอะเอจีเซฟเกิดมา
ทั้งเรื่องเดิมซ้ำ
เอจีเซฟเลย
เหี้ยเกินคนละก่อนคุณเดินออกไป
ไอ้ก้าวข้างในมีคนเสียบอกนะ
หัวใจคนนายสัตว์ไม่ใช่ใบไม้ในวันที่คุณมาหากูไล่กลับไปแล้วเอาความรู้สึกกูให้มันมาเถียงกับ
เอจีเซฟเกิดแล้วเจ้าวะ
ใครก็ได้แต่ต้องไม่ใช่กับกูรักใครก็ได้แต่ต้องไม่ใช่กับกูเป็นแฟนกับใครก็ได้แต่ต้องไม่ใช่กับกูขอให้ไปจากกูเลยพ้นจากกูที่เพราะว่าความเหี้ยเป็นสิ่งเดียวที่กูมีรักใครไม่เป็น
เออใจเย็น
กูดิพอได้
ฟังเข้าหน้าวาร์ปดิเข้าหน้าวาร์ปเลยตีกงนี้ไปกงเลยไปกงไปกงไปกง ไปกงเลยไปกงเลย
เรื่องอื่นแล้วแม่งก็พอ
ไปกงเลย
ผู้ชายสันดานแบบกูคุณไม่ต้องรอ
ไปแทงเด็กไปแทงเด็กไปแทงเด็ก
มากที่ว่าคุณนั้นยังทนรักคนอื่นบอกว่าไอ้ฉันเป็นไปไม่ได้แม่งก็คงงั้นในความฝันของคุณมันมีแค่คุณ
แทงเด็กเลยนะเออแทงเลยตายปะตายแล้วบอกนะ
คุณสับสนละ
ตายยัง
ทุกอย่างให้พังแล้วกูจะไม่กลับ
ความพลาดมันไอ้พวกนี้
ให้หมดแล้วขอกูอยู่กับฝันเลือ
เออรอแป๊บนึง ตอนนะวันนี้มันตอนเยอะนะ ยังไม่มานะรอแป๊บนึง
เป็นใครก็ได้แต่ต้องไม่ใช่กับกูรักใครก็ได้แต่ต้องไม่ใช่กับกู
ได้กลางมาได้กลางมาผมเสียบไม่ได้วะ เสียบได้กลางดิ
จากกูเลยพ้นจากกูที่
เออ ได้กลางพอนะเฮ้ยอย่าแทงเด็กกูนะ อย่าล่อกูนะไอสัตว์ ได้กลางมา
ปักแดงหมดปัก
เออแป๊บนึงเดี๋ยววิ่งไป
โล่งเลย
รอแป๊บแดงหมดรอแป๊บนึง
อยู่หน้าห้องความ
ไอ้ไทยเดินไอ้ไทยไปดูหน้าบ้านให้กูดิ ไอ้เหี้ยวันนี้หมัดเราน้อยหรือว่าอะไรวะใช่ปะ ว่าหมัดเราน้อยไปวันเนี้ยหมัดน้อยเออเอาใหม่
เสพรักแบบเสพติดเพราะว่ากูโฟลตามฝันไม่หันกลับไม่สนใจไม่จะมีใครตามขำต่อให้กูรักอยู่หนใดก็
ไอ้ไทยดูดิมันเข้าแล้วบอกมา
จะมีคนฟังในเสียงแรปในภาษาแรปเป็นมนต์สะกดในกู
กำลังเข้าหน้าวาร์ปอยู่หน้าวาร์ปแล้วโอเค
เพื่อนมันมีตีวะ
ทารารักกูทำมึงยืนงงจนต้องยาพาราเจรจาออกให้พวกกระจอกได้เข้าฟัง
ฟังเราขึ้นมากลมหน้ากลมดิ
เท่ากันผ่านมากี่ปีก็ยังไม่มีใคร
ขึ้นมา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 กลมหน้ากลมขึ้นมา
ส่วนผสมที่เข้ากัน
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะสั่งบัตรส้ม
คนเขาเรียกกูแบด
ใจเย็น เฮ้ยบัตรส้ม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  บัตรส้ม บัตรส้มแล้วจอดดิ ไม่รู้มันไม่รู้หรอกเด้งแล้วเนี่ย มาเข้ามาหน้าวาร์ปดิ เข้าหน้าวาร์ปดิ หน้าวาร์ปดิเฮ้ยมันช้ามันช้ามาขวาล่างดิ ปล่อยเลยนะปิดเดวนะ ขวาล่างนะปิดเดวด้วยไอ้สัตว์ไอ้ก้าวไอ้เหี้ยแม่งเดวกูขวาล่างดิ
ถ้ามึงโอเคก็ฟังต่อกูมาโฟลขณะที่กูยังยืนรักมึงนั่งดูแฮมทาโร่
เฮ้ยขวาล่างมันตีขวาล่างมันตีเอาดิ แทง เอาดิแทง
ยังคงห่างกันเลยต้องออกมาโชว์กูขายรักเหมือนขายยาสมมุติว่ากูเป็นพระรับโบ
เอออยู่แค่ขวาล่างไว้เอาดิแทง เออ เอาดิแทง เฮ้ยมันซ้อนมันซ้อนเอาดิตัดดิขวาล่างอ่ะแทง
รับสักฟอกสะอาดยิ่งกว่าโอโมเพราะว่าล้างกูไม่สบายแดกแม่งโคโจ
ตัดไปดิ มันขึ้นเนี่ยเฮ้ยหมัดเราได้อยู่เอาดิแทง
กินและลื่นคอหวานขมมันโคโคกูไม่มีหรอกโอเลิฟเพราะกูมีแก่แค่โอโล
เออตัดดิ สวยเอาดิแทง ในกรงเนี่ย เอาดิแทง
เพราะกูโบตันทำมึงบ้านทีออนแต่ก็ยังคงน่ารักเหมือนกับซอนจียอน
เออเอาดิ ได้อยู่แทง สวยตัดไป เก็บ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 หมดดิแทง
เพราะกู MS และทุกปีคือปีทองเพราะว่ากูแม่งโฟลดีในทุกคดีกูวีกรอน
เฮ้ยช่วยกันตัดหน่อยในกรงอ่ะ เอาดิแทง
เพราะกูเด็กแสบคนเขาเรียกกูแบดคิดกูเลยมา
ไอบอลบอกบังไม่ต้องเอาเด้งนะเฮ้ยเกิดมาเกิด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 
flip แบบซิกแซกระวังจะโดนแบ็คคิก เปิดที่แบล็คลิสเพราะ
เฮ้ยเด้งเด้งเด้งเลยเด้งเลยเด้งเลย
แมดมึงตุ้มกันด้วยบิ๊กแบ็กเวลาที่กู spit rap เพราะกูเด็กแสบ
เกิดมาแดงคาดมาแดงคาดมา
มันต้องเด้งอยู่แล้ว
คิดกูเลย
จ่อเลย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 
ไอ้ก้าเดี๋ยวเราต่อเลย
มันต้องปล่อยเด้งรอบเลย
แบล็ค
จ่อวับมา
กู MC ชนิดแมดมึงต้องกันที่บิ๊กแบ็กเวลาที่กู
จอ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  เด็กตายปะถามบังงี้
spit rap ใต้ดินแรปให้ได้ยินมึง
ใกล้
จอดิ
ว่าง่ายจริงแต่ไม่ง่ายคือ
ละตายละตายละ
ตาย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 
มึงใต้ตีนพวกเด็กกากมึงเงียบปากอย่าเพิ่งได้วีนและก็เลือดสาดถ้ามึงอยากฟัง with my team และกูไม่รู้ว่ามึงแรปหาอะไรจะหาพ่อหาแม่งนะที่ขากันไกล
ฟังฟังฟัง มีซ้อนเยอะเข้าหน้าวับมาต้องรีบตีอ่ะ เออเข้ามาหน้าวับเข้ามา เข้ามาเลย เดี๋ยวเราต้องไปตีก่อนนะให้เด็กมันตายอ่ะ
จะหากูมึงต้องมาหากับไม้เพราะว่าลามกูหนักหนาชนิดมหาปลัยเพราะกูเด็กแสบคนเขาเรียกกูแบดกูเลยมา
ปล่อยละเอ้ยวิ่งกลางมากลมสามดิ เออใช่เหรอการโกงเหรอ
flip แบบซิกแซกระวังจะโดนแบล็ค
เออที่แทงเสร็จอ่ะเอ้ยไม่ต้องด่านะชิดกงดิ
เปิดที่แบล็คลิสเพราะกู MC ชนิดแมดมึงต้องกันด้วยบิ๊กแบ็กเวลาที่กู
ชิดดิ
spit rap
มันเอาเด็กเศษอยู่
เออที่แทง
เพราะกูเด็กแสบคนเขาเรียกกู
ในกรงนะ
เฮ้ยฟัง
แบดคิดกูเลยมา
เงาดิ
flip แบบซิกแซกระวังจะโดนแบล็ค
พระเล่นนอกพระเล่นนอก
ชิดดิชิดดิ 3 2 1 เข้ากงดิ
เปิดที่แบล็คลิสกู MC ชนิดแมดมึงต้องกันที่บิ๊กแบ็กเวลาที่กู spit rap
หลังแท่นดิหลังแท่นดิห ลังแท่นดิแทง เออเฮ้ยหลังแท่นดิสวยแทง เฮ้ยแท่นเสียบดิ
พระเล่นนอกตรงฝากกรงไว้
เออแท่นเสียบดิ เฮ้ยสวยเด็กตายสวยตัดไปตัดไปมีซ้อนเร็วๆหันหน้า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 
เข้ากรงหมดอัดกรงหมดทุกคนอัดกรงหมดพระด้วยอัดกรงหมดอัดกรงหมดเข้ากรงหมดเข้ากรงไปแดงเพื่อนอีกชุดนึงมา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 
หันหน้าแทง เฮ้ยสวยเดี๋ยวชุบ เฮ้ยมาซ้อนแล้ว เฮ้ยวินเนอร์มาเอาดิแทง เออสวยดันหน้าเลยได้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 แทง
โอเคแก้แทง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 
เฮ้ยซ้ายกดเก้าเลย
เข้ากรงหมดเข้ากรงหมด
ฟังฟังฟังออกมากลมหน้ากงออกมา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 ขวาบนขวาบนขึ้นขวาบนขึ้นขวาบนขึ้นไม่ต้องลงขวาบนอ่ะ
เฮ้ยได้ยินไหมเนี่ยเฮ้ย
ไม่ต้องลงนะแทง
อัดยังเนี่ยเฮ้ย มึงอ่ะได้ยินยัง
อันนี้แทง ปล่อยเลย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 เข้ากงมาเข้ากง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 
ตั้งใจฟังนะไอ้สัตว์
รวม buff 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 ในกง
อันดับแรกกระแทกคำผ่านตาคุณรู้จักชื่อผมผ่านหูหรือผ่านตาเป็นเด็กที่โตขึ้นในหลายปีที่ผ่านมา
เออเออเข้ากงไปดิ เฮ้ยเตรียมนะมันมาแล้วนะ เฮ้ยหันหลังดิ เฮ้ยถอยเฮ้ยเดี๋ยวดันเลย
โลกแห่งความจริงไม่เหมือนหนังสือที่อ่านมาหลายปีที่ผ่านมาคุณได้เห็นเป็นขวัญตาอนาคตเด็กไทยในทุกอย่างที่ผ่านมาผู้ใหญ่บอก
เฮ้ยเดี๋ยวเขา เด็กไก่ยัง ถีบพลาดดิ แค่นั้นแหละ
คนรุ่นใหม่หันมาขอเวลาอีกไม่นานเราจะทำตามสัญญาค่านิยม12 ประการแสงบอกให้เด็กจำ
เออมึงกูดูอยู่เฮ้ยเขาบาดส้มนะเฮ้ยฟังฟังออกมากลมหน้ากลมเอาดิแทง เฮ้ยชนว่ะเฮ้ยชนเลยชนเลย แทง
จงทำแต่ความดีเขาพูดชี้ให้เด็กฟังมึงจะนอนอยู่ที่บ้านหรืออยู่วัด7
เออโทษว่ะตีไปก่อนแทง
วันถ้าใครไม่เชื่อฟังก็ส่งคนลงไปเก็บมันฉะนั้น
เออเอาดิ เออตีไปกลมหน้ากลมอ่ะแทง
ดันออกไป
อย่าพูด
ตัดไป
สิเพื่อนเพื่อน
มากถ้ามึง
ออก
ที่อยู่ตรง
ไม่อยาก
มาออกมากลม
ปาก
ถูก
หน้ากลมอ่ะ
กรงอ่ะ
สาปความผิดถูกปิดไว้ใช้ลูกปืนอุดปากเลือดน้องด้วยปืนจริงยิงกันอย่างอุกอาจและนี่ประเทศไทยถ้าไม่อยากตายให้มึ
เอาดิแทง เอาดิตัดไป แทงเฮ้ยชุบดิไล่ชุบก่อนไล่ชุบก่อน เอาดิแทงชุบไปดิ เฮ้ยฟังบัตรส้ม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  มันเสียบเท่าไหร่วะ
มีเพื่อนที่อยู่ตรงปากกรงนะครับวิ่งออกไปเลยนะวิ่งหลุดออกไปเลยนะ
บัตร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 มาบัตรมารอแดงเร็ว
ยืนตรงนั้นแล้วมันเป็นเป้าแล้วเวลาเพื่อนที่วิ่งออกแล้วเวลาเพื่อนโดน
บัตรเลยบัตรเลย
skill แล้ววิ่งมาตรงนั้นน่ะกลายเป็นว่าเพื่อนก็โดนด้วย
โอเคโอเค ดึงมา
คนที่อยู่ตรงปาก
วินเนอร์แตกนี่หว่า
วิ่งหลุดได้หลุดหลุดนะ
สระไอทอทหารลงท้ายด้วยยอยักษ์มีอำนาจในแผ่นดินต้องโกงกินให้พร้อมนะคิดขัดคิดเผื่อ
เฮ้ยฟังฟังเข้าหน้าวับเลย เออเข้าหน้าวับมา เออเข้าหน้าวับมาเด็ก
ได้อยู่
แล้วตี
เราอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ระวัง
ลูกคอพับแจกบัตรขอทานด้วยไอ้สัตว์ประชาชนรอรับไอ้ธรรมนัสเฮียนี่เขาว่าเป็นคนดีมันมีความรักชาติเหมือนที่ทุกคน
วิ่งกลางมาวิ่งกลางมา 0517 115 ต้องเข้าอ่ะ
ไม่
มีกูจะพูดชื่อมึงใส่ลงไปในดนตรีพ่อแม่งขายยายังได้มาเป็นรัฐมนตรีงงดีเสียดายแผ่นดินที่เลี้ยงมา
มาชิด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  ชิดก่อน มันเอาเด็กหรือลากวะ
น่าจะเอาเงินเดือนพวกแม่งไปเลี้ยงตาบริหารโง่โง่คนลาออกไปเลี้ยงลาน้ำท่วมนายกเขาแนะนำให้เลี้ยงปลาเวลาผ่านมาเกือบจะถึงปลายปีคนรวยมีอำนาจโดนจับ
เอาดิแทง ชิดดิชิดดิเฮ้ยฟัง ฟัง 3 2 1 เข้าเลย เอาดิแทง
พาเล่นนอกพา
พาดเพราะ
แทงเสียบดิแทง
เล่นนอกพาเล่นนอกพา
ธนากิน
เสียบดิแทง
เล่นนอก
สุดท้ายเสือดำก็ตายฟรีส่วนไอ้เหี้ยเปรมชัยนอนอยู่บ้านสบายดี
ทะลุมา แทง เออทะลุมาหน่อยเอาดิแทง เออแทงเสียบดิ เออเอาดิแทง เฮ้ยเกิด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 ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเกิดเกิดเกิด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันเสียบ30ไม่ต้องกลัวใจเย็น
2019 เมื่อเวลามันเคลื่อนมาแหวนเพชรส่องสว่างออร่ามันเตือนตาไม่ต้องหาสาเหตุเพราะตอนนี้เพื่อนละนาฬิกา25เรือนผมได้ยืมเพื่อนมาพลังประชารัฐนับเป็นสภาปลอมแก้ไม่ได้สักปัญหาแม้กระทั่งจราจรประชาธิปไตยในลองถามประชากรผมว่าคนรุ่นใหม่อยากได้นายกชื่อธนาธรคุณก็ลองดูพวกนักการเมืองมาดหนาบัญชีทรัพย์สินนั้นมีเงินมากหนาโกงกินแผ่นดินพวกมึงมันชาติหมาแต่ที่น่ายกย่องก็คงต้องเป็นผู้พิพากษา
เออ มาแดงแดงรีบเกิดดิรีบเกิดดิ มามามา จ่อวาบดิ จอ จอจอจอเฮ้ยเข้าหน้าวาบมา หน้าวาบมา เออหน้าวาบมาเออเออหน้าวาบมา หน้าวาบมามันอยู่ไหนไทย เออหน้าวาบก่อนหน้าวาบก่อน เอ้ยกลมล่างดิกลมล่างดิ
ประเทศนี้ไม่มีใครแทนขอยกย่องสดุดีวีรบุรุษที่ใจแมนแล้วปีต่อไปมึงไม่ต้องถามว่าใครแรงชื่อกู
อ่ะดิ เฮ้ยเฮ้ยทางขวาล่างอ่ะแต่ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องเนี่ยมันลงเนี่ยเอาดิแทง เออเอาดิแทง
PAE represent Thailand
เอาดิแทง
<laughs> P to the A motherfucking E
เออตัดดิแทง ตัดไป
Bangkok represent
แทง เฮ้ยเกิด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 เอาใหม่เอาใหม่
ล้อเล่นนะล้อเล่น
โดนบอลโดน
เกิดเกิด
ที่พูดไปทั้งหมดไม่ใช่เรื่องจริง
สั่งผิดสั่งผิดมันลงมาพอดีไอ้เหี้ยเกิดมา
ขำเหี้ยเลย
เกิดเกิดเกิด
มึงอย่าดึงกันมากเลยอีสัส
มันเสียบ 31นะใจเย็น มามามา มาใครได้แดงแล้วเข้าหน้าวามา เออเข้ามาเลยหน้าวาอะ หน้าวามา เออเข้ามาวิ่งกลางเลยวิ่งกลางดิวิ่งกลางมาดิ คมสามดิ เฮ้ยฟังฟังถอยมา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 แทงเฮ้ยชนได้อยู่กลมสามเนี่ยเงาเลยเงาสู้เลยแทง เอาดิแทง
ดันขึ้นไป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 
เฮ้ยฟังฟัง
ดันไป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 
หลุดกงปล่อยเลยหลุดกงหลุดกง
ฟังชิดชิดกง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 วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งหลุดไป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 
เออชิดกงเออไปเลยไปเลยไม่ต้องสนใจ มันจะเสียบมันจะเด้งแล้ว เอาดิเข้ากงมาดิแทง
แทงพร้อมๆนะ เข้ากงเข้ากงแทงพร้อมๆแทงพร้อมๆแทงพร้อมๆเข้ามาเข้ามาดิ
เฮ้ยจะเด้งแล้วเอาดิแทง เฮ้ยเสียบเลย
โอเคหลุดไหมหมดแป๊กเก็บได้นะแป๊ก
เอาดิแทง
แล้วแต่แป๊กนะแล้วแต่แป๊กนะ
เออเอาดิกระจายดิ เงาดิเงาดิ แต่คนเราแม่งน้อยจัดเลยว่ะเอาดิแทง
กงไว้กงไว้ กงไว้
เออเอาดิเข้าในกรงมาดิ แทง เฮ้ยหมัด
กูจะเล่าให้มึง
เฮ้ยเงาแสงเลยใครยังไม่เงาอ่ะ
ไม่จริงเรื่อง
เฮ้ยมันอยู่ในกรงอ่ะ
ใครมีเงาเงาใครมี
เฮ้ยใครมีเงาเงาเลย
ไว้ยิงข้างไว้ยิงข้างไว้
ฆ่าหรือไล่ยิงนี่คือเสียงเด็กเหี้ยที่แสบที่สุดใน
เอาดิ
ใครมีเงาเงานะ
ใครมีเงาเงาเลย
ตอกซอกซอยกลางค่ำกลางคืน
เอาดิแทง
มีคนนั่ง
เฮ้ยมันมาแล้วน่ะ
ทำตัวธรรมดาแต่สายตา
เอาดิแทง
ถอยหลังนิดนึงถอยหลัง
เออเอาดิ
ถอยตับ
แทง
ตับถอยตับถอยนิดนึง
เออสวยแทง
สวยโอเคโอเค
เอาดิแทง
มันหล่นอยู่อ่ะ
โง่ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์
จนบางคนต้องทำยาแต่โตมาไม่ได้โง่
เอาดิ ลนนะ
มีตำรวจตามล่าจะไปหน้า
แทง ลนนะ
มีคดีฆ่าคนตาย
อีกแล้วนะลนแบบเมื่อวานเป๊ะ
และกูไม่เติบโตมาในยุคที่ยาระบาดหนัก
ลนแบบเมื่อวานเป๊ะ
กูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็นในโซก็เพราะกูโตในชุมชนนะโตในชุมชนนะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็นใน
ไม่จำเป็นต้องตีเยอะนะครับ ไอ้ท้ายบอกไปดี
โตในชุมชนกูไม่ได้เป็นในโซก็เพราะกู
ไอ้เจมบอกดีไม่จำเป็นต้องตีเยอะใช้มันสมองล้วนๆไอ้เจมบอกไปดี
เรียนโรงเรียนวัดไม่ใส่สูทหรือผูกไท
ไอ้ที่ทำหมันเราแม่งน้อยวันเนี้ยไอ้เหี้ยเอาพออยู่เลย
มันจุดไฟแล้วถามว่ามึงอ่ะจะดูดไหมอาการเพื่อนกูเริ่มดีดเมื่อตัวยาถูกใช้ใครที่เป็นเยาวชนไปอยู่ในคุกขังเด็กบางคนก็ออกมาเป็นคนดีในตอนนี้ที่ขังเสร็จบางก็โดนตำรวจฆ่า
หลุยเฮ้ยไม่ใช่
เก็บกูยังมี
ไอ้หยอง
มากมายที่อยู่ในค่ายและศาลเด็กแม่ง
ร้อย ไอ้เนี่ยพันลบ
แล้ว ทำผู้ใหญ่เขาเอื้อมกันโดนด่าโดนว่าทำไมมึงไม่เตือนมันรักเพื่อนพี่น้องพวกเราต้องเตือนกันกูไม่อยากให้มึงไปใช้ชีวิตในเรือนจำเชื่อเพื่อนมากกว่าพ่อครับผมครับพี่แต่ถ้ามึงติดคุกพ่อแม่ต้องรับหนี้ตีลันฟันแทงแม่งรักน้องรักพี่